นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ 18 ตอน เคราะห์หนัก กลางซอยเปลี่ยว ซึ่งเป็นทางเข้าบ้านของจอมพล มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งจอดล้มอยู่ โดยคนขับติดอยู่ใต้รถ จอมพลกำลังขับรถพาน้ำมนต์กลับบ้าน หลังจากก่อเจดีย์ทรายและทำบุญกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นว่ามีรถขวางทางจึงจอดแล้วมองดูอย่างสงสัย อุ๊ย มีคนเจ็บด้วยนี่คะ ลงไปดูกันเถอะ น้ำมนต์อย่า ห้ามไม่ทัน เธอลงไปเรียบร้อยแล้ว เขาจึงต้องดับเครื่อง ดึงกุญแจออก แล้วรีบตามลงไป แต่ก็ไม่ลืมกดปุ่มล็อกรถ เมื่อน้ำมนต์เดินเข้าไปใกล้ ชายร่างกำยำก็ลุกจากใต้รถจักรยานยนต์ แล้วพุ่งเข้าใส่เธอทันที แต่จอมพลรีบเข้าไปผลักชายผู้นั้นให้หงายหลังล้มลงกับพื้นได้ทัน ก่อนที่มันจะโผลถึงตัวเธอ จากนั้นชายหนุ่มก็จูงมือภรรยากำลังจะพาวิ่งขึ้นรถ แต่ชายคนนั้นกลับลุกขึ้นแล้วกระโดดถีบจอมพลจนเขาถลาเอาหน้าผากไปโขกกับต้นไม้ข้างทาง ส่วนน้ำมนต์ก็เสียหลักล้มลง ชายแปลกหน้าไม่รอรี รีบวิ่งไปที่รถสปอร์ตคันหรู แต่เปิดประตูรถไม่ได้ มันจึงหันกลับไปหาจอมพลที่เพิ่งตั้งหลักลุกยืนได้ จากนั้นมันก็หยิบมีดออกจากกระเป๋ากางเกง แล้วกระโจนเข้าใส่ชายหนุ่ม หมายจะชิงเอากุญแจรถจากเขา ทำให้ร่างใหญ่ทั้งสองร่างล้มลงกับพื้น ฉับ เสียงมีดของคนร้ายกรีดเข้าไปที่ต้นแขนของจอมพล ทำให้เลือดสีแดงฉานไหลออกมา น้ำมนต์เห็นก็ตกใจ แต่ยังมีสติจึงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ กระนั้นก็ไม่มีวี่แววว่าใครจะมาช่วยได้ เพราะบริเวณนั้นเป็นช่วงของซอยที่ไม่มีบ้านคนอยู่เลย หญิงสาวจึงเข้าไปในป่าดงพงหญ้าข้างทาง แล้วกวาดตามองหาเพื่อจะมีอะไรสักอย่างเอามาใช้เป็นอาวุธได้บ้าง จอมพลตกอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบ เมื่อเขาโดนคนร้ายฝีมือดี ชกไปที่แผงอกและตุ้ยท้องแบบระรัว แล้วมันก็จับตัวเขาพลิกให้นอนคว่ำอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ขึ้นไปนั่งคร่อมหลังเขาไว้ รวบแขนเขาทั้งสองข้างให้ไขว้ไว้ด้านหลัง แล้วเอาหัวเข่าของมันกดทับ มือขวามันถือมีด ส่วนมือซ้ายก็คลำไปที่กระเป๋ากางเกงของชายหนุ่ม จนเจอกุญแจรถก็พยายามจะล้วงออกมา แต่จอมพลดิ้นพล่านพล่านมันจึงขู่เสียงเหี้ยม กูจะเอากุญแจรถ อยู่เฉยๆ ไม่งั้นมึงตาย แกสิตายไอ้โจรชั่วยาก ยิปซีมายืนเท้าสะเอวอยู่ใกล้ๆแล้วยกขาขวาถีบไปที่คนร้ายที่นั่งอยู่บนแผ่นหลังของจอมพลทำให้มันกลิ้งหลุนๆไปติดอยู่ที่ริมฟุตบาท พอดีกับที่น้ำมนต์หาท่อนไม้ขนาดเหมาะมือมาได้กำลังจะวิ่งไปตีมันซ้ำแต่มันรีบลุกแล้ววิ่งขโยกขยเยกไปยกจักรยานยนต์ของมันขึ้น จากนั้นก็ขับหนีไปอย่างรวดเร็ว หญิงสาวอยากจะวิ่งตามแต่เห็นวิญญาณของพี่สาวฝาแฝดตามไปแล้วจึงหันมาดูชายหนุ่มที่กำลังพยายามยันตัวลุกขึ้นนั่งอย่างอ่อนแรง ไหวไหมคะคุณพลเลือดออกเต็มเลยเจ็บไหม เธอทรุดนั่งข้างๆแล้วหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมากดแผลที่ต้นแขนเขาเพื่อช่วยห้ามเลือด ชายหนุ่มนิ่วหน้าทันทีที่แผลถูกกดแต่ก็พยายามแข็งใจไว้ ผมไม่เป็นไรคุณล่ะเป็นอะไรหรือเปล่า เขาใช้แขนข้างที่ไม่เจ็บจับตัวหญิงสาวหันไปมาเพื่อดูว่าเธอมีบาดแผลตรงไหนหรือไม่ ไม่เป็นไรค่ะฉันจะโทรเรียกให้คนที่บ้านคุณมาพาไปโรงพยาบาลนะ ไม่ต้องหรอกครับผมยังไหว เมื่อเขาปฏิเสธเธอจึงพยุงเขาขึ้นรถ จอมพลเจ็บเสียวๆที่ต้นแขนแต่ยังฝืนขับรถกลับบ้านซึ่งอยู่ห่างจากจุดนั้นประมาณ500 เมตรได้ พอถึงบ้านหญิงสาวก็รีบวิ่งมาจับแขนเขา ขึ้นพาดไว้ที่บ่าและโอบเอวเขาไว้แน่นปากก็ตะโกนร้องเรียก หมอแทนคะหมอแทนอยู่ไหมคะ คนที่ออกมากลับไม่ใช่หมอแต่เป็นแม่สามีของเธอนั่นเอง เอะอะอะไรว้ายพลเป็นอะไร คุณรัตนาตกตะลึงที่เห็นลูกชายโดนหามปีกเข้ามาในบ้าน จิ๊บจิ๊บไปตามคุณแทนมาเร็ว หลังจากตะโกนสั่งสาวใช้แล้วคุณรัตนาก็มาช่วยน้ำมนต์พยุงร่างที่สะบักสะบอมไปทั้งตัวของจอมพลไปที่ห้องโถงใหญ่ต่อเมื่อจัดการให้ลูกชายกึ่งนั่งกึ่งนอนบนโซฟากว้างเรียบร้อยแล้วเธอก็หันมาแหวใส่ลูกสะใภ้ทันที เธอนี่มันตัวซวยจริงๆอยู่กันได้ไม่เท่าไหร่ลูกชายฉันก็ต้องมาเจ็บตัวอีกแล้วเหรอ เธอจำได้ดีว่าลูกชายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลจากการล้มหัวฟาดพื้นในห้องนอนเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เองยังไม่ทันจะหายดีก็มีเรื่องให้เขาต้องเจ็บตัวอีกแล้ว แม่อย่าว่าน้ำมนต์โจรมันจะมาชิงรถ จอมพลแก้ตัวให้ภรรยาด้วยเสียงอ่อนระโหยโรยแรง แต่เพียงเท่านั้นก็หมดเรี่ยวแรงที่จะพูดต่อจึงเอาหัวพิงไปที่พนักโซฟาแล้วหลับตานิ่ง ความปวดร้าวแผ่ซ่านไปแทบจะทั่วทุกส่วนของร่างกาย แต่เขาพยายามกล้ำกลืนความเจ็บปวดไว้ไม่แสดงให้แม่และภรรยาเห็น กลัวเธอทั้งคู่จะเป็นห่วง กระนั้นคนเป็นแม่เมื่อเห็นลูกชายนิ่งเงียบไปก็วิตกหนัก จึงหยุดต่อว่าลูกสะใภ้ไว้ก่อน แล้วรีบลุกไปตามแทนคุณด้วยตัวเอง เพราะสาวใช้ตามให้ไม่ทันใจ ขณะนี้กลางห้องโถงใหญ่มีคุณรัตนา รัตเกล้า และน้ำมนต์กำลังนั่งดูแทนคุณทำแผลให้จอมพลอยู่ ส่วนคุณอุทัยยืนคุยโทรศัพท์อยู่ที่มุมห้อง เขากำลังขอให้ตำรวจในพื้นที่ที่รู้จักสนิทสนมกันดี ช่วยตามจับคนร้ายให้ ต่อเมื่อหมอหนุ่มทำแผลเสร็จ แล้วก็รายงานว่าคนเจ็บไม่น่าจะเป็นอะไรมาก มีแค่บาดแผลที่โดนมีดกรีดตรงต้นแขนเท่านั้นที่อาจจะอักเสบ ซึ่งไว้ค่อยรับประทานยาแก้อักเสบก็ได้ ส่วนแผลฟกช้ำที่ใบหน้าและตามร่างกายก็ให้ทายาเอา เขาห่วงก็แต่อาการเคล็ดตรงต้นคอที่เกิดจากการล้มคราวก่อน ซึ่งอาจจะกลับมากำเริบใหม่ จึงกำชับให้ชายหนุ่มใส่เฝือกอ่อนไปอีกสักระยะ อย่าเพิ่งถอดออก เมื่อเห็นว่าจอมพลเริ่มมีเรี่ยวแรงขึ้นมาบ้างแล้ว หลังจากได้นั่งพักนิ่งๆสักครู่ คุณอุทัยจึงสั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อน แต่คุณรัตนายังไม่อยากจากลูกชาย เธอพยายามเข้าไปช่วยพยุงเขาจะพาไปห้องนอน แต่เขายืนยันว่าพอเดินเองได้ แค่ให้น้ำมนต์ช่วยคนเดียวก็พอแล้ว ชายหนุ่มรีบไล่ให้แม่ไปนอน เพราะกลัวว่าเธอจะมาต่อว่าภรรยาเขาอีก เมื่อมาถึงห้องนอน น้ำมนต์ก็พยุงจอมพลมานั่งบนเตียงให้เอนหลังพิงหัวเตียงไว้ จากนั้นก็เข้าห้องน้ำไปเอาผ้าขนหนูและชามใส่น้ำออกมานั่งข้างๆเขา บิดผ้าขนหนูหมาดๆแล้วเช็ดเบาๆไปที่ใบหน้า ซึ่งมีรอยฟกช้ำที่หน้าผากและข้างแก้ม พร้อมกับปาดน้ำตาตัวเองไปด้วย ร้องไห้ทำไมครับที่รัก คนเจ็บถามด้วยเสียงแผ่วเบาแต่อ่อนโยนยิ่งนัก ฉันขอโทษนะคะคุณพล คุณต้องมาเจ็บตัวเพราะฉันอีกแล้ว เธอพูดพลางปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตเขาออก แล้วเอาผ้าขนหนูเช็ดไปที่ลำคอและแผงอกซึ่งมีรอยฟกช้ำอยู่เป็นจุดๆ ขอโทษทำไมครับ ก็คุณเป็นคนมาช่วยผม เอาไม้ฟาดไอ้โจรนั่นจนมันกลิ้งไปเลยไม่ใช่หรอ คุณนี่แรงเยอะเหมือนกันนะ ผมเริ่มกลัวแล้วนะเนี่ย เขาพยายามพูดเล่น เธอจะได้ไม่เครียดมากที่เห็นเขาเจ็บหนัก น้ำมนต์สะดุ้งเล็กน้อยที่เขาคิดว่าเธอเป็นคนช่วยเขาจากโจรชั่ว คงเพราะตอนนั้นเขานอนคว่ำจึงไม่เห็นว่าคนร้ายกลิ้งลงจากแผ่นหลังเขาก่อนที่เธอจะวิ่งมาถึงหน่อยหนึ่ง แต่ให้เขาเข้าใจแบบนั้นก็ดีแล้ว เพราะไม่เช่นนั้นก็ไม่รู้จะอธิบายอย่างไรว่ามันเป็นฝีมือของวิญญาณพี่สาวฝาแฝดเธอ ยังไงมันก็เป็นความผิดฉันอยู่ดี ถ้าฉันไม่รีบลงจากรถ เพราะนึกว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์ล้มจริงๆ คุณก็คงไม่โดนทำร้ายแบบนี้ หญิงสาวน้ำตาไหลพรากเลยคราวนี้ รู้สึกผิดจริงๆที่ไม่ระวังตัว เธอคิดดีเกินไปจนประมาท ลืมไปว่าสมัยนี้คนชั่วมันเยอะ เลยเป็นเหตุให้ชายหนุ่มต้องโดนทำร้ายแบบนี้ จอมพลเห็นน้ำตาของหญิงสาวแล้วก็ใจอ่อนยวบ แม้จะสงสารตัวเองที่สู้โจรไม่ได้จนต้องเจ็บหนัก แต่ก็ไม่เท่ากับความสงสารที่เห็นเธอร้องไห้ เขาดึงตัวเธอมากอดไว้แน่น จนร่างบางแทบจะกลืนหายเข้าไปในอกกว้าง และลูบหลังเธอเบาๆ คนเจ็บต้องมาปลอบประโลมคนขี้แยเสียแล้ว คุณไม่ผิดหรอก เห็นคนล้มอยู่ใต้มอเตอร์ไซค์ยังไงเราก็ต้องไปดูเผื่อมีอะไรช่วยได้ แต่เผอิญซวยที่มันกลายเป็นแผนการของไอ้โจรชั่ว แต่ก็ช่างมันเถอะครับ เรื่องมันผ่านไปแล้วไม่ต้องห่วงนะ เคยบอกแล้วไงว่าผมไม่ตายง่ายๆหรอก ฉันคงเป็นตัวซวยอย่างที่แม่คุณว่าจริงๆ เธอสะอึกสะอื้นอยู่ที่แผ่นอกเขา ลืมความเขินอายไปเสียสนิทว่าตอนนี้แก้มตัวเองกำลังสัมผัสแนบเนื้อกับอกเปลือยเปล่าของเขาอยู่ จอมพลก้มลงจูบกลางกระหม่อมเธอเบาๆ ปากก็พูดพึมพำไม่ให้เธอโทษตัวเอง เพราะเขาไม่ได้เป็นอะไรมาก แม้เขาจะปวดระบมกับรอยช้ำข้างแก้มที่โดนต่อยตอนไปเล่นน้ำสงกรานต์ และยังเจ็บตุบๆที่หน้าผาก เพราะไปกระแทกกับต้นไม้ อีกทั้งยังปวดเกร็งที่แผงอก เพราะโดนคนร้ายต่อย แล้วยังแสบร้อนกับแผลจากมีดพกที่ต้นแขนอีก เรียกได้ว่าน่วมไปทั้งตัว แต่ที่เซ็งที่สุดคืออาการปวดแปลบๆที่ต้นคอดูเหมือนจะกลับมาอีกแล้ว กระนั้นเขาก็อดทนไม่ร้องโอดโอยอย่างที่ชอบทำเพื่ออ้อนให้เธอดูแลเหมือนเคย คราวนี้เขาต้องเข้มแข็ง เพราะเธอคงรับไม่ไหว ถ้ารู้ว่าเขาเจ็บมากจนแทบจะล้มฟุบอยู่แล้ว เขารอให้เธอเช็ดตัวจนสะอาด และนำเสื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่ให้เสร็จเรียบร้อย จึงเอนตัวลงนอน เมื่อจอมพลนอนหลับตาไปได้สักครู่ น้ำมนต์ก็ไปชำระร่างกายตัวเองในห้องน้ำ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็ออกมายืนมองชายหนุ่มบนเตียง เอามืออังที่หน้าผากเขาเพื่อดูว่าไข้ขึ้นจากการระบมไปทั้งตัวหรือเปล่า ทันใดนั้นจอมพลก็จับมือเธอไว้หมับ อ้าว ยังไม่หลับเหรอคะ รอคุณไง จริงๆเขาหลับไปแล้วแต่ไม่สนิทนัก เพราะรู้สึกปวดร้าวไปทั้งตัว คงอีกสักพักกว่ายาแก้ปวดจะออกฤทธิ์ มานอนใกล้ๆผมนะครับ ไม่มีคำตอบจากภรรยาสาว แต่เธอก็ยอมลงนอนเคียงข้างเขาแต่โดยดี ชายหนุ่มยื่นแขนให้เธอหนุน ทีแรกเธอบ่ายเบี่ยง แต่เขาก็ดึงเธอมานอนแนบไหล่จนได้ เมื่อหัวเธอมาเกยอยู่ที่ปลายคาง ก็ทำให้เขาได้กลิ่นยาสระผม หอมจางๆ มาจากกลุ่มผมนุ่มของเธอ เขาสูดหายใจลึกๆ แล้วเอาแขนข้างหนึ่งโอบหลังเธอไว้ และจับมือเธอข้างหนึ่งให้วางอยู่บนอกกว้างของเขา ความเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายยังไม่ค่อยบรรเทา แต่ความสุขจากการได้มียอดดวงใจไว้ในอ้อมกอดทำให้เขาหลับตานอนได้อย่างไม่ยากเย็นนัก โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ